ครับวันนี้ผมนายเอกสิทธิ์วิไลศิลป์นายอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับได้รับแจ้งนะครับจาก ประชาชนนะครับว่ามีการ ดำเนินการนำรถแมคโครมา ไถที่ ป่านะครับที่ป่าที่ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่าเป็นที่ป่าไม้ นะครับป่าสงวนแห่งชาติป่า โอ่งทานหรือเปล่านะครับพื้นที่ที่เสียหายตอนนี้ก็ประมาณ50ไร่นะครับวันนี้ก็มีชุดปฏิบัติการพิเศษของ ป่าไม้จังหวัดสุโขทัยนะครับชุดหน่วยป้องกันรักษาป่าสุโขทัยสท7สท8นะครับแล้วป่าชุดป่าไม้บ้านดอนระเบียงนะครับแล้วก็ท่านกำนันแม่สำนะครับสมาชิก กองอาสารักษาแดนอำเภอศรีสัชนาลัยที่6นะครับ มาร่วมในการตรวจสอบ พื้นที่ในครั้งนี้นะครับซึ่ง จะเห็นได้ว่านะครับ พื้นที่ที่ถูกบุกรุกแผ้วถางทำลายไปเนี่ยก็ เป็นภูเขานะครับเป็นภูเขาไปก็ประมาณ ให้ทางป่าไม้แล้วก็ทาง ปลัดอำเภอฝ่ายกิจการพิเศษเนี่ยได้ตรวจสอบรอบแปลงแล้วนะครับจับพิกัดแล้ว เนื้อที่ก็จะอยู่ประมาณสัก50ไร่นะครับ วันนี้ถ้าตรวจสอบเป็นยังไงก็ ถ้ามีการกระทำความผิดเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายนะครับใช้กฎหมายเป็นการแก้ไขปัญหาเพื่อรักษาป่านะครับเพื่อให้ป่าไม้ของประเทศไทยเรายังคงอยู่นะครับหากแปลงนี้ตรวจยึดได้แล้วนะครับสมมติตรวจยึดได้แล้วเนี่ยเราก็จะทำโครงการปลูกต้นไม้นะครับ72ล้านต้นนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลนะครับเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับขอบคุณครับ